วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงข่าวลือเรื่องของผลเครื่องจับเท็จนะครับซึ่งก็เป็นความเคลื่อนไหวของคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีคนไปเข้าเครื่องจับเท็จเก้าคนในชุดแรกนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัวของน้องชมพู่และครอบครัวลุงพลป้าแตนนะครับ และในชุดที่สองก็จะประกอบไปด้วยเด็กชายก๊วยเจ๋งนะครับลูกชายของน้าเสริมน้าตาย มีพ่อแบมนะครับเป็นชาวบ้านกกอก ซึ่งคนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพยานคนสำคัญของคดีนี้และก็ยังมีนางส้มโอนะครับชาวบ้านกกตูม มีพระอธิการบุญมาวัดป่าภูผาแอกนะครับมีครูบารัตน์ วัดป่าภูกะโล้น และนางดอนนะครับเป็นชาวบ้านกกอกซึ่งก็จะได้ยินข่าวมานะครับว่าทางตำรวจให้น้ำหนักในตัวพยานพ่อแบมมากที่สุดในตอนนี้ และตอนนี้นะครับทางพ่อแบมเองก็มีข้อมูลบางอย่าง ได้บอกกับตำรวจไปบ้างแล้ว ซึ่งก็ต้องไปว่ากันนะครับว่าจะผิดปกติหรือเป็นเรื่องจริง ซึ่งถ้าพ่อแบมไม่ได้จำอะไรผิดไปนะครับ และผลของการเข้าเครื่องจับเท็จคร่าวๆ ก็เหมือนกับข่าวลือจะออกมานะครับว่ามีหนึ่งในเก้าคนของชุดแรกนะครับมีความผิดปกติมีพิรุธ ซึ่งพิรุธที่ว่านี้นะครับก็อาจจะเป็นเวลาตำรวจถามอะไรนะครับ ก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติหรือคลื่นสมองผิดปกติ ซึ่งในผลดัชนีกราฟนะครับมันก็จะระบุออกมาแบบนั้น ซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนที่ผิดปกติคือใครนะครับ แต่ที่แน่ๆมีหนึ่งในเก้าคนนี้แน่นอนและก็มีข่าวลือแว่วออกมาจากกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับว่า ซึ่งก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับซึ่งอาจจะจริงหรือไม่จริงก็เป็นไปได้ ก็ต้องฟังอย่างเป็นกลางที่สุด ซึ่งโซเชียลเองนะครับก็ได้บอกว่าผลของการเข้าเครื่องจับเท็จนะครับระบุได้ว่าหนึ่งในเก้าคนนี้มีความผิดปกติคนคนนั้นเป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งคนในชุดแรกที่เป็นผู้หญิงก็จะประกอบไปด้วยคุณแม่สาวิตรีน้าต่ายน้าฝนและก็ป้าแตนนะครับ คนที่รับฟังก็ต้องวิเคราะห์กันก่อนนะครับว่าข่าวลือนี้มันจะเป็นจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริงว่าเป็นผู้หญิงนะครับก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าผู้หญิงที่ว่านั้นนะครับเป็นใครซึ่งก็เป็นอะไรที่คาดเดายากมากๆนะครับก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะครับว่าจากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา ที่มีข่าวนะครับมีผู้หญิงคนไหนในนี้บ้างนะครับที่ดูมีพิรุธผิดปกติมากที่สุด ซึ่งก็เดากันได้นะครับแต่ทางที่ดีก็รอสรุปจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดีกว่า ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำงานอย่างละเอียดรอบคอบและเต็มที่ที่สุดนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ